เริ่มรู้สึกว่ามันชามากขึ้นก็เลยไปไปพบแพทย์นะครับก็ตรงนั้นก็กังวลครับว่าเอ้ยเราเราชาอย่างเงี้ยจะเป็นอะไรไหมหมอก็ทำให้ให้เราทําการเอ็กซเรย์นะครับดูอาการก็ผลปรากฏว่าเราเป็นหมอรองกระดูกเคลื่อนทับเส้นสวัสดีครับผมวริสนานชัยพรชนะนันครับก็ทํางานอยู่ที่เป็นพนักง,งานบริษัทเอกชนครับผมเป็นหมอรองกระดูกทับเส้นครับก็ เกิดจากที่เราไปเล่นกีฬาไปเล่นฟุตบอลมาแล้วโดนกระแทกเพราะล้มไปก็เลยเริ่มรู้สึกชานะครับแรกๆก,ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ผ่านไปได้แค่สอวันนะครับก็จะเริ่มรู้สึกว่ามันชามากขึ้นก็เลยไปไปพบแพทย์นะครับก็ตรงนั้นก็กังวลครับว่าเอ้ยเราเราชาอย่างเงี้ยจะเป็นอะไรไหมหมอก็ทำให้ให้เราทาการเอ็กซเรย์นะครับดูอาการก็ผลปรากฏว่าเราเป็นหมอนรองกระดูกเคลื่อนทับเส้นตอนรกนั้นก็หมอก็เลยให้เราทํากายภาพ ก็แรกๆก,ก็มีกายภาพทุกสัปดาห์ก็ทําให้รู้สึกกังวลเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นทําไมเราต้องเป็นหนักขนาดนี้เลยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกหงุดหงิดเหมือนกันครับว่าทําไมมันต้องใช้เวลารักษานานนะครับแต่ก็ก็ต้องทําไปเพราะว่าหมอบอกว่ามันมวิธีวิธีเดียวที่จะรักษาไปก่อนในช่วงแรกเพราะว่าถ้าไม่งั้นมันอีกอันนึงก็คือต้องผ่าการผ่านี่คือเป็นวิธีสุดท้ายละนะครับเราก็เลยต้องทํากายภาพไปแต่กายกายภาพเนี่ยเราทําต่อนเนื่อง ปีกว่าๆนะครับก็ยังยังไม่ได้ดีขึ้นส่วนใหญ่อาการก็จะเป็นคงเดิมคือลักษณะของอาการก็คือ,อเมื่อเราขับรถนานๆนะครับประมาณชั่วโมงถึงสชั่วโมงเนี่ยจะเริ่มมีการสุปวดหลังนะครับแล้วก็ตึงนะทำให้เราเดินลำบากครับก็เป็นอย่างนี้มาเรื่อยๆจนวันหนึ่งแม่ก็มาศึกษาตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับแล้วก็เอาสินค้าเนี่ยมาให้เราทดลองทานนะครับก็ทามาอยู่ได้ประมาณปีปีกว่า ระหว่างนี้ทานไปก็ยังยังไม่ค่อยรู้สึกอะไรมากก็ยังคงที่พร้อมกับทํากายภาพไปด้วยแต่หลังจากนั้นมาได้สักระยะหนึ่งนะครับก็วันหลังจากปีกว่าเนี่ยก็เริ่มรู้สึกเอ้มันเริ่มเริ่มดีขึ้นพร้อมกับที่เราเนี่ยไม่ได้ไปไปหาหมอละก็ทนทุกวันนี้ก็ยังยังคงประคองรักษาทานไปอยู่เรื่อยๆนะครับก็ทําให้ตัวเนี้ยเวลาเรานั่งขับรถนานๆเนี่ยได้นานขึ้นนะครับจากเดิมที่ชั่วโมงหนึ่งเราเริ่มมีอาการกา็สองชั่วโมงถึงจะเริ่มมีอาการ ปัจจุบันก็มีทำกายภาพมีการยืดเส้นเองนะครับขอบคกู้กับการทาทพผลัน์ตัวนี้อยู่ครับก็อาการกา็ดีขึ้นนะครับก็ทำให้เราไม่ไม่ปวดเหมือนช่วงแรกๆที่เรา,าไม่ได้ทานเลยแล้วก็มีกายภาพอย่างเดียวจริงๆเลยก็ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์คอลิตินนะครับที่ทำให้อาการวันนี้ก็ค่อยๆดีนะครับขอบคุณมากครับ